คุณน่าจะรู้ดีว่าความรักคือความเจ็บปวด คือความเสียใจ ในขณะที่มีคนหนึ่งรู้สึกมากกว่าอีกฝ่าย ก็จะเจ็บปวดมากกว่า และทำไมคนที่เป็นฝ่ายวิ่งไล่ตามอยู่เสมอ คนคนนั้นมักจะเป็นตัวเรา สวัสดีค่ะ นางสาวแพรพิไล บุญจันทร์ เคยไล่ตามความรักกันไหมคะ หรือที่เรียกว่าเราไปตกหลุมรักคนที่เขาไม่สามารถรักเรากลับได้ มันไม่ใช่เพราะเราไม่รักตัวเองนะคะ ไม่ใช่เพราะเราขาดความรัก แต่เพราะเราเข้าใจตรงนั้นว่าความรักคือการแลกเปลี่ยน หวังว่าเขาจะให้ความรักของเขากลับมาเหมือนกัน เราเลยต้องพยายาม อดทน กังวลว่าจะถูกเลือกไหม เราได้เจอกับคนที่เขาเฉยชากับเรา เริ่มรู้สึก เริ่มสนใจเราน้อยลง ความรู้สึกและสมองของเราเลยเกิดการสับสน ว่าทำไมเขาถึงเงียบ ทำไมเขาถึงหายไป ตัวเรายังอยากจะทำให้เขาสนใจ ความเสียใจเกิดขึ้น ได้แต่โทษตัวเอง เราทำไม่เต็มที่หรอ ซึ่งคำคำนี้จริงๆแล้วมันเป็นแค่คำปลอบใจจากตัวเรา เพื่อทำให้เราได้คาดหวังและรักเขาต่อ สุดท้ายก็ผิดหวัง ความผิดหวังนี้ก่อให้เกิดหลุมดำหลุมหนึ่งในใจ กักเก็บความรู้สึกนั้นไว้ มันทั้งเจ็บและจุก ชาไปทั้งตัว เหมือนหัวใจแตกสลาย เหมือนจะอยู่ไม่ได้ ทำไมโลกใบนี้ถึงใจร้ายกับเราจัง ซึ่งตอนนั้นเราลืมอะไรที่สำคัญจริงๆในชีวิตของเราหรือเปล่า จนเราได้เจอบทความในหนังสือฟ้าฝนฤดูฝัน เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับการรอ ความผิดหวัง การแตกสลาย การจากลาแบบไม่มีคำตอบ บทความหน้าหนึ่งได้กล่าวว่า เมื่อตื่นจากฝันพร้อมน้ำตา ไม่ว่าเราจะได้รับคำปลอบใจจากใครมากมายแค่ไหน ก็มีแต่ตัวเราที่พาตัวเองออกมาจากเขาวงกตได้ ตอนนี้ตัวเราเองนั้นก็เปรียบเสมือนกำลังเดินหลงทางอยู่ในเขาวงกต พร้อมกับใส่รองเท้าส้นสูงที่ทั้งกัดและเจ็บ เราแค่ถอดรองเท้าคู่นั้นออกไป อย่างกับที่ในหนังสือบอก ไม่ว่าจะมีใคร ไม่ว่าจะได้รับคำปลอบใจจากใครมากมายแค่ไหน ก็มีแต่ตัวเราที่พาตัวเองออกมาได้ มีแต่ตัวเราที่ประกอบความรู้สึกตัวเองที่เต็มไปด้วยความผิดหวังขึ้นมาได้ใหม่ รองเท้าคู่นี้ก็เหมือนกับความผิดหวัง แค่ถอดออก ปล่อยให้มันได้สลายไป ไม่ว่าจะแฟน คนคุย พี่น้อง เพื่อน ครอบครัว ทุกคนล้วนมีเวลาจำกัด ไม่มีใครสามารถอยู่กับเราไปได้ตลอด การไล่ตามความรักไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะคะ แต่เมื่อเราผิดหวังเสียใจ เราต้องยอมรับที่จะผิดหวังและเสียใจ แล้วก็อย่าลืมโอบกอดหัวใจตัวเองและรักตัวเอง เวลาของเราและความรักของเราจะมีค่าก็ต่อเมื่อเราให้ถูกคน ความรักไม่ใช่เรื่องที่ผิด ขอบคุณค่ะ